สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะเราอยู่กับเกม Undecember กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะมาพูดถึงลาไคม่าตำนานนะครับซึ่งเป็นของใหม่ใน patch นี้เลยจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปดูกันได้เลยนะครับเจ้าลาไคม่าระดับตำนานเนี่ยจะ drop ได้จาก2ที่นะครับก็คือในดันของ map หมอกลวงตาเนาะที่เข้าไปเป็นดันกลมๆแล้วก็สู้กับมอนเรื่อยๆนะครับมีโอกาส drop ระดับตำนานที่เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ 20% นะครับถ้าเป็นแบบทั่วไปจะ drop ได้จาก monster ใหม่เรียกว่าแชมเปี้ยนนะครับจะเจอได้ตั้งแต่แบบเลเวล150 ขึ้นไปนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยว Nonnoi แนบตารางไว้ตรงนี้ทีนี้เนี่ยข้อดีของลาไคม่าระดับตำนานนั้นคืออะไรนะก็คือมันสามารถใส่ของระดับ unique ได้มีของ unique บางอย่างที่มันมีความสามารถที่ดีมากนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยใส่ไม่ได้เนาะหรือว่ามันใส่ได้แค่อันเดียวเป็นแบบเลือกไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้สามารถเลือกได้แล้วนะเพื่อนๆเลือกจะใส่อาวุธ2มือที่เป็น unique อะไรก็ได้นะครับเกาะไหล่อะไรก็ได้ตามที่ตัวลาไคม่าเนี่ยมันระบุไว้เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์มันจะ fix ไว้เลยที่ 100% นะครับก็ถ้าเป็น drop จาก map หมอกลงตาเนี่ยมันจะเป็น 20% ตัว option มันก็จะได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหากแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวหลักพันขึ้นถ้าตรงสายนะแต่ถ้าไม่ตรงก็อาจจะถูกหน่อยของที่ drop ลาไคม่าที่ drop มาเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวปลดล็อกในการขายด้วยนะครับก็คือกุญแจซื้อขายลาไคม่านี้นะครับใช้300 ruby ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะปลดล็อกแต่ละอันเนี่ยต้องมั่นใจว่าน่าจะขายได้หรือออฟสวยนะครับทีนี้ของ Nonnoi ที่ไปได้มาในวันนี้เนี่ยใหม่สดๆร้อนๆเลยก็คือ เป็นลาไคม่าของอาริซ่านะครับเป็นอาวุธ2มือรองเท้าแล้วก็เข็มขัดนะอันนี้ประมูลมาได้ราคาประมาณ 3,300 รูบี้มันดีอย่างไรก็ต้องบอกว่า Nonnoi เนี่ยเล่นสายปั่นกายภาพนะครับสิ่งที่เรามีปัญหามากเลยก็คือมันต้องการขอบเขตที่กว้างจะได้ฟาร์มได้สบายสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะใช้คาถาของผู้สังเกตการเนี่ยในการทำให้วงใหญ่ๆแล้วก็อาวุธ patch ใหม่เนี่ยมันถูก nerf ขอบเขตไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสายปั่นก็จะปั่นได้วงแบบไม่ได้กว้างมากนะยกเว้นว่าจะใช้คาถาแต่พอใช้คาถาปุ๊บ damage มันก็ลดลงค่อนข้างเยอะนึกออกไหม ทีนี้เนี่ยเจ้าลาไคม่าระดับตำนานเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามาสานฝันให้กับสายกายภาพหรือขอบเขตอาวุธเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถยัดคาถาของผู้สังเกตการเนี่ยซึ่งเป็นอาวุธ2มือเนี่ยลงไปได้แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าตัวคาถาของผู้สังเกตการเนี่ยมันจะไม่ถูกเอาไปคำนวณเราเอาแค่เอฟเฟกต์นี้เลยนะเมื่อโดนเป้าขอบเขตอาวุธบวก30เป็นเวลา10วินาทีนะซ้อนทับสูงสุดได้10 stack ก็คือขอบเขตกว้างได้ประมาณ300มันจะเพิ่มขอบเขตวงกว้างเท่ากับ 10% ของขอบเขตอาวุธด้วยอันนี้ก็ยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็มีขยายความเสียหาย 1.2% ต่อ 30 ขอบเขตอาวุธ มันเป็นของที่ดีมากสำหรับปั่นกายภาพ หรือสาย skill ที่ใช้ขอบเขตอาวุธนะครับ สามารถใช้ตัวนี้มาใส่ในลาไคม่าได้เลย อื่นๆล่ะมีอะไรนะครับรองเท้า Nonnoi ก็ไปหามาใช้นะครับ ที่ก้าวพ้นการล่วงหล่นของอลิซ่านะ น่าจะเป็นรองเท้าใหม่นะ drop มานะครับ ก็ข้อดีของมันก็คือขยายความเสียหายระยะใกล้ 12% นะ อันนี้เยอะมากนะ เรียกว่าตอนลองใช้เนี่ยเอามาใส่แทนรองเท้าที่ใส่อยู่ประจำเนี่ย ตัวนี้มันแรงกว่าซะอีกนะ ของ unique รุ่นใหม่นี่คือแบบโคตรดีนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 50% นี่ก็คือ maximum ของ ปัจจุบันแล้วเนาะแล้วก็ความเร็วฟื้นฟู cooldown skill เคลื่อนย้ายบวก 34% ก็คือ cooldown วนไวขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้ารองเท้านี้เล่นคู่กับกระโดดโจมตีนะ การกระโดดไปเนี่ยแทนที่จะผลักมอนไปเนี่ยจะกลายเป็นว่ามันจะดึงศัตรูเข้ามานะครับ แล้วก็ขอบเขตกระแทกเนี่ยกว้างขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเข็มขัดเนาะ เราเลือกใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือขอบเอวแห่งความเป็นและความตายนะ ได้ขยายเลือดเกือบ 20% นะ ได้พลังชีวิตบวก 15 นะครับ ได้ต้านทานธาตุ ได้ต้าน chaos เนาะ แล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ย ความเสียหายที่ได้รับลดลง 20% แล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 20% ก็จะลดลงอีก 20% นะ เรียกว่าทำให้ตายยากมากขึ้น หรือจริงๆจะใช้เข็มขัดใหม่ก็ได้ในกรณีพวกนี้นะ เพื่อนๆก็ไปค้นเอาเนาะ อย่างเข็มขัดเนี่ยก็จะมีอันใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เป็นเข็มขัดน้ำยาของคนขายของเนี่ย อันนี้ก็เรียกได้ว่า buff ตัวน้ำยา mana อย่างหนักเลย แล้วก็เมื่อใช้น้ำยา mana เนี่ยก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ ขยายเลือดด้วยเนาะ ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มด้วย นี่ก็ดีนะ แต่มันแพงไง Nonnoi ก็ไม่มี ruby เหลือแล้วนะครับ ถัดไปก็เป็นเส้นรอบวงแห่งความสามัคคี อันนี้ก็ดีจัดเลยครับ เพราะว่ามัน buff effect rune skill upgrade ทำให้แรงขึ้นครับ แล้วก็ความเร็วฟื้นฟู cooldown rune skill upgrade ลดลงอีก พลังชีวิตก็บวกนะ ขยายเลือดอีก โอ้แม่งดีจัด อันนี้ดีมาก แต่ก็แพงมากนะครับ 2,000 ได้มั้ง 2,000 บี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังบวกความเสียหายอีก 70-85% แล้วก็ติด option สุ่มนะ ใน 4 อันนี้ด้วยนะ ครอบงำเฉียบแหลมยกระดับพลังเร่งความเร็วนะ ซึ่งเป็น option ที่ ดีทั้งหมดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเข็มขัดใหม่ tier 34 2 อันนี้คือน่าจับตามองมากเนาะไม่รู้ว่า drop เฉพาะโหมด hardcore หรือเปล่านะ ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า Nonnoi ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟเฟกที่ได้ก็ได้ตามนี้เลยเต็มๆนะ เหมือนมีช่องใส่ อาวุธรองเท้าแล้วก็เข็มขัดมาเพิ่มเลยนะครับ ทีนี้ข้อสังเกตก็คือของเดิมที่ Nonnoi ใช้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปแนะนำ skill เดิมเนี่ย จะเห็นว่า damage เราเนี่ย เจ้าโจมตีรุนแรงสาหัสเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,100 ล้านเนาะ พอเราเปลี่ยนลาไคม่าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่าเลข damage เนี่ยมันลดลงนะครับ เหลือประมาณ 1,200 ล้าน ก็คือลดลงไป 800 ล้านเลย ซึ่งถือว่าเยอะมาก คือแบบตอนแรกช็อกเหมือนกันเลย พลาดเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าของเดิมเราเนี่ยเจ้าอาวุธ2มือที่เป็นระดับ rare เราขยาย damage กายภาพเยอะมากนะครับ รวมถึงถุงมือระดับ rare เนี่ยมันก็ขยายความเร็วโจมตีไง แต่ก็นั่นแหละต่อให้ตีแรงแต่ถ้ามันตีไม่กว้างมันก็ลำบากนะครับ โดยเฉพาะ skill ปั่นเรานะ ซึ่งเป็น skill หากินในการฟาร์มนะครับ พูดกันมาเยอะแล้วไปลองกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันจะกว้างแค่ไหนนะครับ นี่ก็มาดูอาวุธที่เราใส่นี่ทำมาแบบอย่างดีเลย อย่างเนี้ยบเลยนะครับ โจมตี 1,600 ถึง 2,300 นะ ขยายเบิ่มๆนะ ได้ความเร็วได้ค่า cri ความเสียหายโจมตีนะครับ ประมาณนี้ใส่ buff นิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูครับปั่น นี่เห็นไหม อันนี้มอนเลเวล 155 นะครับ ปั่นอยู่ที่ประมาณ damage อยู่ที่ประมาณ 650 ล้านนะ สิ่งสำคัญก็คือดูความวงดูวงมันกว้างขนาดเนี้ย เรียกว่ากว่ามอนจะถึงตัวเราเนี่ย เพื่อนๆคิดดูว่า damage ที่เราทำไปได้เนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าเทียบกับวงแคบๆเนี่ย โอ้เรียกว่าเราต้องเอาตัวแทบจะไปถูมอนน่ะ โอเค ประมาณนี้นะ เอามาให้ดูว่าความกว้างประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ลาไคม่าระดับตำนานที่มันเป็นสร้อยคอเนี่ยก็จะยิ่งราคาแพงนะ เฟืองแห่งการสืบทอดเนาะ ข้อดีของไอ้เจ้าเฟืองนี้ก็คือจำนวนที่สามารถเปิดการใช้งานสัญลักษณ์โจมตีสูงสุดบวก1 คุ้นๆไหมไอ้อันนี้แหละที่ทำให้เราเปิดออร่าได้2อันซ้อนทับกันนะครับ Nonnoi เฝ้าตลาดอยู่นะ ไอ้ตัวลาไคม่าของฮาเมาที่เป็นดาบ2มือ เป็นรองเท้า แล้วก็เป็นสร้อยนะ บิดจบกันไปที่ราคา 9,000 รูบี้นะเพื่อนๆ แบงค์เทา3ใบนะ เรามาฟาร์มสัก map หนึ่งนะ ผมฟาร์มบวก30นะครับ โอ้ เราไม่ได้เปิด buff กิลด้วยนะ เอาเป็นว่าก็ลองฟาร์มดูก่อนแล้วกัน เนาะ อาจจะต้องปั่นแช่นิดนึง เพราะว่ามอนมันเลือดเยอะมากนะครับ แต่ถามว่าดีกว่าเดิมไหม ดีกว่าเดิมเยอะเนาะ ปั่นตายมั่งปั่นไม่ตายมั่งก็ไม่เป็นไรนะ หมายถึงผมเนี่ยแหละไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ช่วยราชา โอ้ แล้วก็รองเท้าเราใช้เป็นกระโดดโจมตีไง ดังนั้นก็เอามาเป็น skill ในการเคลื่อนย้ายแทน blink นะครับ ซึ่งก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ผมก็เบื่อ blink เบื่อพุ่งแล้วแหละ มาลองใช้อันนี้เปลี่ยนบรรยากาศก็ดีเหมือนกัน ปั่นแชร์ไว้หน่อยครับ แล้วก็หวังว่าจะเจอนะ มันมีโอกาสไม่เจอด้วยนะ ไอ้มอนระดับแชมเปี้ยนเนี่ย โอกาสประมาณ5เจอแล้ว โอกาส 50% นะครับ ที่สูงที่สุดนะ ที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ตัวที่2เนี่ย ถ้าโอกาสเบิ้ลนะ ก็ 50% เหมือนกันที่ map level บวก 35 นะครับ ทีนี้ทำการเคลียร์ครับมาแล้วลุยเลยครับ โอเค drop ไหม drop ดีๆไหมขวานครีบรองเท้าสร้อยคอนะไม่มีนะครับอย่างเงี้ยก็คือ เราจริงๆเราสามารถ warp กลับได้แล้วนะก็คือพอแล้ว ถ้ามันไม่ได้มีอีเวนท์ที่เราสนใจนะครับ ก็เรียกว่าแค่นี้จบ map และ run ประมาณ2นาที ลุ้นเจอแชมเปี้ยนนะ1ตัว2ตัวลุ้น drop ลาไคม่าระดับตำนานนะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอหมอกลวงตานะก็ใช้ดวงตาที่3ในการ เปิด map ลุ้นด้วยก็ดีนะครับ เป็นไงกว้างไหม อันนี้คือโจมตีต่อเนื่องปะ อ๋อสู้ต่อเนื่องนะครับ เป็นไงฟันระดับนี้โอเคไหม นี่ถ้าใช้ดาบก็จะยิ่งกว้างกว่านี้นะครับอันนี้ก็ประมาณครึ่งจอแหละ ที่สำคัญก็คือความแรง เห็นไหมมันค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกว้างใช้ได้อยู่ครับประมาณ เกือบ 30% ของจอ นะแต่ผมใช้ขวานด้วยไงขวานมันก็ไม่เท่าดาบนะครับ ไม่เห็นว่ะลอง กว้างนะเห็นปะเห็นวงดาบปะ ก็กว้างในรูปแบบของมันแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ flicker เนี่ยจริงๆมันมีพวก ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดไปให้หมดเลยนะครับ ก็มีพวกเข็มขัด flicker อยู่ก็คือคาดเอวประดับไพล็อกซีนเนี่ยเราก็สามารถ ใส่ในลาไคม่าระดับตำนานได้นะครับหรือจะเป็นแหวนมีไหมผมไม่แน่ใจนะว่าลาไคม่ามันมีแหวนไหมน่าจะมีนะครับข้อต่อแห่งความตายอันนี้นะจำนวนโจมตีต่อเนื่องบวก1นะครับ รวมไปถึงสร้อย แต่ถ้ามีคำว่าสร้อยเมื่อไหร่แม่งน่าจะแพงนะครับ นะเป้าของอควีล่าครับจำนวนโจมตีต่อเนื่องบวก3หรออันนี้เขา buff มาว่าเมื่อก่อนมันบวก2เองนี่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะมาแบบสั้นๆนะครับก็มาชี้เป้าให้นะสำหรับใครที่เล่นปั่นกายภาพ skill ที่เป็นกายภาพนะแนะนำให้หาลาไคม่าตำนานที่มีอาวุธ2มือมาใส่นะครับคนอื่นๆจริงๆถ้าเป็น skill ที่ไม่ได้ต้องการของระดับ unique มากเนาะก็ใช้ลาไคม่าเดิมๆไปก็ได้นะจริงๆลาไคม่าเดิมๆก็แรงนะจริงเพราะว่าผมว่าเพื่อนๆทำ op ทำอะไรมาดีแล้วแหละงั้นขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้านะครับสวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。